สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้ว นะคะแม่ย่าไพรี นะคะ ก็เพิ่งได้มานะคะ อ่ามาให้กันเลยนะคะไม่ต้อง อ่า ชักช้าเนาะ แม่ย่าไพรีค่ะปู่ย่าสวนธรรมนะคะอ่ะเขียนกันเลยนะคะ อ่ารีบๆเอาลงให้นะคะเพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบแปดแล้วนะคะ อ่าเขียนให้เลยนะคะ แม่ย่าไพรีค่ะ แม่ย่าไพรีนะคะงวดนี้ ปู่ย่า สวนธรรมนะคะ ในปากกา มาถึงรีบเขียนให้ทันทีนะคะไม่มัว ลังเลนะคะ เก้าหนึ่ง ที่จริงปฏิเสธกลับกันเนาะ เก้าหนึ่ง แม่ย่างวดนี้ให้มา แปลกนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะว่า เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ จะเป็น ต้อง เขียน ฉีดก่อนนะคะเพราะว่า เนาะ อย่าลืมนะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะเดี๋ยวเย็นจิตจะ นี่เลข ของแม่ย่านะคะก็ทุกท่านตามท่านมาตลอดอยู่แล้วอ่ะ เก้ากับหกตัวเดียวกันมันจะเป็น หก หกหนึ่งหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าท่านย้ำว่าเก้ากับหกเดียวตัวเดียวกัน อ่ะ เนาะเก้ากับหกตัวเดียวกัน อ่ะตามนี้นะคะ อ่าไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ก็จะมี ตามนี้ค่ะของแม่ย่าไพรีงวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะก็มีหลักฐานให้ชัดเจนให้ท่านได้ดูนะคะ แล้วก็งวดนี้ท่านได้มาเก้าหนึ่งสองและห้าสองค่ะ บนล่างก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง หนึ่งสองนะคะ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกหนึ่ง หกสองนะคะอันนี้ท่านย้ำว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเยจิก็เลยเขียนให้เป็น เป็นเป็นหกหนึ่ง และหกสองค่ะ นะคะ อ่านะคะ ก็ท่านชอบตัวไหนท่านก็เลือกเอาตามที่ท่านชื่นชอบนะคะสำหรับแนวทางในงวดนี้นะคะ เราก็มาดู เลข ปู่ย่าสวนธรรมในงวดนี้ค่ะ ในงวดนี้นะคะอ่าแคปหน้าจอหรือยังคะนี่อันเก่าเนาะเอาแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอนะคะงวดนี้ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ก็จะมี ปู่นาโคก็เข้านะคะอันนี้ งวดที่หนึ่งกรกฎาคมแม่ย่าแม่ย่าไพรี อันนี้งวดที่หนึ่งกรกฎาคมปู่นาโคกับงวดที่ผ่านมาท่านก็เข้าศูนย์สี่นะคะ แล้วก็มา แล้วก็มานะคะอันนี้เลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ คลิปนี้มีแม่ย่าไพรีปู่ย่าสวนธรรมแล้วก็ ปู่นาโคอ้าวปู่ไม่ได้เขียน ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ อ่า อ่า เขียนไม่ทันแล้วนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะนี่ให้มาตามนี้นะคะปู่นาโคนะคะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยค่ะของงวดนี้นะคะงวดที่จะออกอีก สองสาม วันเนี่ยนะคะ ก็มีเก้าห้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าบนล่างจะมี เก้าห้า เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดและศูนย์เก้านะคะ แล้วทีนี้ก็มาปู่สามแปดแปดให้มาที่หกศูนย์เจ็ดและสี่หก นะคะ มีศูนย์หกโอ้ขอโทษจ้ะ <laughs> ขอโทษนะคะหกศูนย์ หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกศูนย์ หกเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็มาสี่หก ศูนย์สี่ สี่เจ็ด สี่หก ศูนย์สี่ สี่เจ็ดนะคะ อ่า นี่นี่แคปหรือยังคะ อ่าแคปเอาหรือยังคะ อ่าบางท่านก็ฟังแล้วไม่ได้แคปอ่ะเนี่ยค่ะอ่านะคะคลิปนี้นะคะมี แม่ย่าไพรีเอาแคปนะคะแคปเลยจ้า แล้วมาปู่นาโค อ่ะแคปเลยนะคะ แล้วก็มาปู่สามแปดแปด แคปเลยค่ะแคปเลยคลิปนี้เป็นคลิปปู่ย่าสวน แนวทางปู่ย่าสวนธรรมนะคะแล้วก็มา แคปหรือยังเรียบร้อยแล้วมาปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊กให้มาที่หกห้าสองและเก้าหนึ่งนะคะ หกห้าสองและเก้าหนึ่งสองตัวบนล่างจะมีหกห้าหกสองห้าสองค่ะ หกสอง หกเอ่อหกห้าหกสองห้าสอง หกห้าหกสองห้าสอง เก้าสองโอ้ย ปู่เจ๊กให้มาที่ หกห้าสองนะคะ หกห้าสองแล้วก็เก้าหนึ่ง ปู่ย่าสวนธรรมนะคะหกห้าหกสองห้าสอง หกห้าหกสองห้าสองนะคะเก้าสอง หกเก้า เก้าหนึ่งค่ะ อ๋อจับให้ จับให้ไม่หมดเนี่ยนะคะ อืมก็จะมี หก หกกับเก้าตัวเดียวกัน จะมีหกหนึ่งด้วยหรือเปล่าเนาะ อ่า อ่ะขอทุกท่านโชคดีในงวดนี้เฮงเฮงรวยรวย กันทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน อวยพรให้ท่านโชคดี และร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันค่ะ อันไหนเนี่ยอ๋อ อันนี้มันอันอ้าว อ๋อเด่นสี่ตัวบน สาวดำยังไม่ได้เอาลงนะคะอ๋อ ถ้า เอฟ ซี ไม่ทักมาก็เลยไม่รู้นะเนี่ยอืม อืมก็ถ้ามีงานก็จะ หลงหลงลืมลืมแล้วนะคะทีนี้ อ่า อันนี้สามตัวบน อ่าโอเคจ้ะ